อ๋อค่ะอ้าวเซ้งคะเรื่องนี้ผู้จัดเหรอ
ครับ ใช่ครับ จริงๆถ้า เขินๆเหมือนกันเนาะเรียกว่าผู้จัดแต่จริงๆเราเป็นส่วนหนึ่งบริษัทครับเรียกว่าแบบเป็นส่วนหนึ่งบริษัทดีกว่านะครับของ Idol Factory ที่แบบว่าเรียกว่ารับเป็นโปรเจกต์แรกเลยที่เราแบบว่าทำผลิตกันขึ้นมา ก็เป็นแอบหลงรัก The Series ครับก็
จริงเออเออโอเคอ่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ วันนี้เราได้ดูในโรงแล้ววันแรกเนาะแล้วเดี๋ยวเรียกว่าเป็น pre ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูกันเต็มๆในวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด นี้แล้วสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับผมที่ช่อง สาม เอช ดี ตอนห้าทุ่มครับ
จริงๆแล้วกับการก้าวเป็นผู้จัดนี่คือเร็วมากนะ
ผมยังรู้สึกว่าช้าเลยนะเพราะในในส่วนตัวผมอะปณิธานผมแบบผมมองไว้แบบใหญ่มากอะ
อ๋อเหรอ อืม
ข้อหนึ่งเลยคือที่เราเลือกเลือกทำตรงนี้ครับ เราอยากจะผลักดันในเรื่องของ แอล จี บี ที คิว พลัส ในเรื่องของความเท่าเทียมต่างๆซึ่งในในณตอนนี้ครับผมอย่างผมเริ่มต้นตอนนี้ผมเริ่มต้นตอน
ค่ะ
ยี่สิบ ต้นๆ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมีแรงที่ขับเคลื่อนตรงนี้ให้มันสำเร็จตอนอายุเท่าไหร่
อืม
ซึ่งบางทีผมเจ็ดสิบแล้วอะบางทีมันไม่ไหวที่จะขับเคลื่อนเราก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ เราไม่รู้เหมือนกัน ใช่ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้เริ่มต้นก็ยังช้าไปนะ
อืม
จริงๆอยากเริ่มต้นธุรกิจเริ่มต้นอะไรเงี้ยตั้งแต่แบบสิบห้า สิบหกเนี่ย
อืม
ใช่ประมาณนั้น
ตอนนี้นักแสดงแบบในสังกัดหรือในค่ายอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะไหม
ครับ เอ่อตอนนี้ครับที่ที่เออประกาศแล้วเนาะประกาศแล้วประมาณเก้าคนครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยใช่ครับผมจริงๆตอนนี้ก็มีมากกว่าเก้าแล้วแหละ
อืม อืม
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอประกาศการนักแสดงจากอย่างเรื่องนี้เองเรื่องแกร็บเองหรือว่านักแสดงอีกหลายๆเรื่อง
จริงๆแล้วอะถ้าหนังมันประสบความสำเร็จอะจริงๆตัวนักแสดงอะ
ใช่ครับ
เขาก็ต้องดังต้องมีชื่อเสียงตามแต่ตอนเนี้ยกระแสวายกระแสเลสอะไรมันเยอะมากจะผลิตออกมาทำยังไงดีอะเออให้นักแสดงเรามันมีชื่อเสียงเป็นที่จดจำ
ครับ ครับ จริงๆข้อหนึ่งข้อหนึ่งเลยครับเอ่อในในเรื่องตรงนี้ข้อหนึ่งเลยผมว่าสิ่งที่มันสำคัญมันคือในเรื่องของหนึ่งความฝันของน้องๆสองก็คือในเรื่องของความสุขของผู้ชมทุกคนแล้วเราอะครับจะทำยังไงให้ผู้ชมทุกๆคนอะรู้สึกว่ามีความสุขไปกับในทุกๆเรื่องที่เราทำหรือว่าหลงรักกับตัวละครและกับตัวนักแสดงไว้ด้วยกันข้อหนึ่งคือผมเราเราไม่ได้สอนน้องแค่ในเรื่องของแบบว่าในวงการบันเทิงอย่างเดียวแต่เราสอนในเรื่องการใช้ชีวิตด้วยครับว่าข้อหนึ่งคือมาอยู่ตรงเนี้ยเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีที่ไม่ใช่แค่เพียงว่าเรามาเพื่อเล่นเรามาเพื่ออยากจะมีชื่อเสียงแต่สิ่งที่มันสำคัญกว่าคือเรามาเพื่อเป็นตัวอย่าง
อืม ค่ะ อืม
แล้วส่งความสุขกับทุกๆคน
ครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
บทบาทของผู้จัดแล้วก็ที่เราเคยเป็นนักแสดงมาแล้วมันมีความแตกต่างหรือว่ามันมีอารมณ์แบบแตกต่างกันขนาดไหนพี่
ครับ สุดขั้วครับ <laughs> สุดขั้วเลยว่าตอนตอนที่เราเรามีโอกาสเป็นนักแสดงอะครับเราก็แบบเหมือนเหมือนนักแสดงอะจะจะได้บทที่ทางทางแบบทีมงานจะทำเอาไว้ให้ location เขาก็วางไว้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่ออะไรเราก็รอดูเลยแต่พอพอเรามาทำตรงเนี้ยครับเป็นผู้จัดเองอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นทีมงานเองเงี้ย
ครับ
โหตั้งแต่บทอ่ะกว่าจะได้บทบทหนึ่งมาโอ้เลือดตาแทบกระเด็นครับจนกระทั่งแบบพอถ่ายเองในแต่ละวันการประชุมเบรกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เล่ามาว่าแบบเออมันก่อนหน้านี้ที่แบบให้น้องๆทุกคนกว่าจะให้แบบพอเรารักแสดงเราไปเล่นทุกอย่างเขาทำให้หมดแล้วแต่เนี่ยคือเราที่เป็นคนคิดเพื่อที่จะไปทำอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันต่างกันตรงที่ว่ามันคือคนวางแผนกับคนคนคนทำอะไรเงี้ยถ้าถ้าเปรียบเสมือนมันเหมือนบุญกับบูอะครับบุญกับบูจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยใช่พอพอมาตรงเนี้ยนักแสดงก็เหมือนเป็นตัวบู คนทางทีมงานก็เหมือนเป็นเป็นตัวบุญอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
ค่ะ ประสบการณ์ในวงการของเรานี่มีกี่ปีได้กี่ปีแล้ว
สามปีเกือบสี่แล้วครับใช่
อืม ได้มาถ่ายทอดอะไรให้กับน้องๆบ้างไหมเออ
ผมว่าเออเยอะเหมือนกัน
อืม
ในในมุมมองในการเจอในการปรับตัวต่างๆอะไรเงี้ยน้องๆบางคนอาจจะยังยังเออเพิ่งเพิ่งแบบว่ามีแฟนคลับอะไรเงี้ยเราก็แบบเขาอาจจะเขินเขินงงว่าฉันจะต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็เป็นการแบบแชร์กันครับหรือว่าอย่างที่บอกกันเรื่องการเป็นตัวอย่างที่ดีการแชร์ในมุมความคิดที่เราควรจะทำในทิศทางที่มันถูกต้องอะไรเงี้ยใช่หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการแสดงต่างๆที่ผมรู้สึกผมยังไม่เก่งขนาดนั้นนะแต่ก็อาจจะแชร์ในมุมว่าเอ้ยตรงเนี้ยพี่เคยเป็นอย่างนี้มาลองเอาไปแก้ดูไหมลองไปทำดูไหมในวิธีพี่นะอาจจะไม่ดีก็ได้ลองปรึกษาคุณครูดูเพราะสุดท้ายครับอย่างในเรื่องนี้เราก็ให้เอ่อพี่โค้ช
อืม ค่ะ
acting อะครับครูกล้ามามาช่วยนะครับเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ทีนี้คือเวลาการออกงานเนี่ยการวางตัวการ take care ทักทายสอนด้วยไหม กับนักแสดงเออ
อ๋อมีบ้างครับน้องๆอาจจะงงว่าแบบว่าคืออันนี้เป็นคำถามบ่อยมากเวลาเราเดินมาครับเราควรจะ bye bye หรือควรจะสวัสดีก่อนดี <laughs> ซึ่งผมก็บอกกับน้องไปว่าแม้แต่พี่เองพี่ก็อะไรอะไรอะไรคิดได้ก่อนตอนนั้นเอาสิ่งแรกที่เราจะคิด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีมีครับก็มีบ้าง
เออ
เราดูเราดูโตขึ้นไหมพี่เซนในการที่มารับหน้าที่เป็นผู้จัด
ใช่ เรียกว่าแก่ขึ้นก็ได้ <laughs> ก็จริงๆผมมองว่ามันเป็นหน้าที่ครับเราเราเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่เราเราแบบอาจจะเพิ่มขึ้นมาเหมือนกับว่าการที่แบบว่าเออเราเราจะต้องแบบว่าเหมือนสมัยเด็กๆเราอาจจะยังเราไม่จำเป็นต้องท่องสูตรคูณก็ได้นะ
อืม อืม
แต่ว่าพอมันเรียนเลขสักหนึ่งอ่ะมันต้องท่องสูตรคูณให้ได้อ่ะเหมือนกันนี่คือก็เหมือนมีหน้าที่ที่แบบต้องท่องสูตรคูณให้ได้ขึ้นมาประมาณนั้นครับ
แล้วมีแอบคิดไหมครับว่าน้องจะไม่เชื่อถือเราเพราะด้วยความเราก็อายุน้อยอย่างเงี้ยจะสอนยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีการคิดไหมพี่
ในมุมผมคือเราแชร์เป็นเพื่อนกันมากกว่าครับก็มันเป็นสไตล์เพื่อนกันเพื่อนแชร์กันเพื่อนคุยกันอ่ะบางทีเวลาคุยกันจริงๆผมจะมีพี่เชนด้วยพี่เชนเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นหลักในในบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็ก็น้องๆก็จะคุยกับพี่เชนในมุมผู้ใหญ่แต่ในมุมเพื่อนบางทีแชร์กันว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าเราแบบว่าเจอแบบเนี้ยเราเราจะแบบยังไงดีในในมุมของแบบนักแสดงด้วยกันก็อันนี้ถ้าเราเป็นอย่างนี้นะน้องๆก็คุยกับพี่เชนด้วยว่าอันนี้เซนเสนอมาแบบนี้ <laughs> นะประมาณนั้น
ค่ะ
แต่วันนี้เซนดู happy มากภูมิใจปลื้มปิติมากแค่ไหนคะวันนี้
ครับ ดีใจมากครับ <laughs> เรียกว่าแบบมันมันเป็นความสำเร็จแรกของเราด้วยอ่ะใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ่อการทำซีรีส์อะครับมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน ไม่คาดคิดเนาะว่าวันหนึ่งเราเป็นนักแสดงเราจะผันตัวออกมาจากนักแสดงสู่การมามาทำตรงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่มันมันแปลกใหม่แล้วก็ตื่นเต้นไปกับตัวมันมันในตัวด้วยครับ
แล้วงานแสดงเราจะเฟดไหม
ไม่เฟดครับรับเหมือนเดิมครับรับเหมือนเดิมปีนี้ก็เจอกันหลายเรื่องอยู่เจอกันหลายเรื่องอยู่แน่นอนว่ากลางปีเนี่ยที่ถ่ายจบไปแล้วเนาะที่ว่าจะฉายกำหนดฉายออกมาแล้วก็จะมีสองเรื่องครับที่ให้ดูกัน
ไม่เฟดเออเราเหมือนเดิม เออ
Sing Again เองแล้วก็เป็นซีรีส์ของทาง Netflix เองอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็ยังมีเรื่อยๆครับเดี๋ยว ไม่เกินสองเดือนเนี้ยครับช่วงนี้ผมเวิร์กช็อปเรื่องใหม่อยู่
อืม
แล้วก็น่าจะได้ได้ได้ดูกันอะไรเงี้ยก็เริ่มถ่ายทำเริ่มถ่ายทำกันแล้วได้ดูกันแบบน่าจะปีหน้าอะไรเงี้ยเรื่องต่อๆไปประมาณนั้นครับ
อันนี้จะจะหลุดแนวแบบจิ้นไหมสายวายอะไรเงี้ยคือหลุดเป็น
อันนี้เป็นละครชายหญิงครับ
เออ
ที่รับไว้เป็นละครชายหญิงใช่
แฟนคลับเขา happy ไหมอ่ะถ้าเราหลุดออกมาแบบนั้น
happy นะครับเพราะว่าตั้งเอ่อตอนตอนที่เล่นมาอย่างอย่างเรื่องชายหญิงเรื่องแรกที่ผมเล่นก็คือเรื่อง Red Fire Ghost Red Fire Ghost เองที่เล่นกับคุณออน
อืม
บี เอ็น เค ก็กระแสตอบรับดีนะครับแฟนๆหลายคนก็แบบชอบอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
อ่าเรื่องเรื่องใหม่นี้ก็ก็พลิกบทบาทอีกก็ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยล่าสุดที่เป็น Sing Again ก็เป็นหนังเต้นครับหนังเต้นแบบสู้เพื่อฝันอะไรอย่างงี้ใช่ก็ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งแฟนคลับก็ให้กระแสตอบรับดีมากครับจริงๆต้องขอบคุณทุกคนที่คอยแบบให้กระแสตอบรับดีตลอดเลย
เออ กลัวไหมอะว่าสมมติว่าดาราสายวายมาเงี้ยรับสายวายมาแล้วแฟนคลับอาจจะไม่อินบทบาทหรืออะไร
อ่าจริงๆผมไม่ไม่กลัวนะเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดอะครับมันคือการที่ว่า แม้มีเพียงหนึ่งคนดูอะ
อืม
เราก็ต้องเล่น
อืม
เพราะเราเล่นเพื่อให้เขามีความสุข
ค่ะ
ถ้าถ้าเราโฟกัสว่าจำนวนคนหรือว่ากระแสขนาดนั้นอะมันจะทำให้เราเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกไม่ดีก็ได้นะรู้สึกแบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นผมโฟกัสในเรื่องของว่าผมจะส่งความสุขให้กับทุกคนให้ได้มากที่สุดฉะนั้นเราต้องทำการบ้านการเป็นตัวละครให้ได้ดีที่สุดประมาณนั้นครับ
ค่ะอ่ะเดือนว่าเดือนนี้กุมภากุมภาเออ
ครับ เรื่องในความรัก
ยังไงเออ
ใช่
นั่นแหละเดือนแห่งความรักนะว่ายังไงดีกับความรักอะไร
ของผมใช่ไหม
เออ
เหมือนเดิมครับยังคงยืนยันว่าเปิดโอกาสเหมือนเดิม <laughs> ยังคงโสดเหมือนเดิมครับแต่ก็อยากมีความรักกับเขาเหมือนกันใช่ก็ไม่ได้ปิดนะเปิดอะไรเงี้ยแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันจังหวะชีวิตหรือว่าอะไรมันอาจจะยังอาจจะยังไม่เจออาจจะยังไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ก็เปิดครับเปิดแบบพร้อมที่จะแบบเรียนรู้กับทุกคนใครที่แบบเข้ามาแล้วแล้วเออมันถ้ามันมันเขาเรียกว่าคลื่นมันตรงกันเนาะมันจูนมันตรงกันเป็นความสบายใจซึ่งกันและกันผมว่าก็
มีคนเข้ามาจีบเยอะไหมคะ
อะไรนะครับ
มีคนเข้ามาจีบเยอะไหม
ตอนนี้ไม่มีเลยนะ ใช่ตอนนี้ไม่มีหรือไม่รู้ก็ไม่รู้ <laughs> นะครับใครคุยก็คุยไปเรื่อยคุยเล่นไปเรื่อยแบบว่าแบบชวนกันแบบโหกับแก๊งอะไรเงี้ยควรกินข้าวนู่นนั่นก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครชอบใครไม่ชอบอะไรยังไงอาจจะแบบเป็นคน nonsense เรื่องนี้ด้วยผมรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กแล้วก็แบบ nonsense ในเรื่องความรักอะไรเงี้ยไม่ค่อยรู้ว่าชาวบ้านมาชอบหรือใครเขามาจีบใช่มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือไม่ได้ติดต่อกันแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยมากกว่าประมาณนั้น
งั้นสเปคของเราล่ะคนแบบไหนที่แบบที่เราอยากให้เข้ามาในชีวิต
ผมมาขอแค่คนเข้าใจเลยเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดมันคือความเข้าใจคนที่เราอยู่ด้วยเราสบายใจเข้าใจและมีความสุขเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคือสมมติสเปคอะครับหล่อสวยเงี้ยเด็กๆกับเราเรารู้สึกเราเราแบบอยากจะเป็นอย่างนั้นเราจะเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายเราจะเข้าใจคำว่าหล่อสวยไม่สำคัญสำคัญที่สุดท้ายแล้วคนนี้คนที่เราสบายใจที่สุด
อืม
ประมาณนั้น
อย่างพี่เซนเนี่ยโตในการทำงานแล้วทีนี้เหมือนกับแบบว่าถ้าสมมติมีใครมีหวานใจอย่างเงี้ยฮะเราจะมีเวลาแบบดูแลเขา
ครับ
take care เขาอย่างเงี้ยไหมพี่เซน
อืม ผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าตอนมีจะเป็นยังไงแต่ว่าสันนิษฐาน
อืม
ก็น่าจะแบบผมเป็นคนชอบ take care มากอะไรเงี้ยก็คงจะแบบพยายามดูแลให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะแบบถ้าตัวไม่ถึงของต้องถึงละอะไรอย่างเงี้ยเอ่ออาหารขนมอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
เอาเอาเอาเป็นว่ากุมภาก็อยากมีคนกุมมือสักทีนะ
อยากมีคนกุมมือเหมือนกันครับกุมใจผมด้วยเนี่ย <laughs> นะครับผมแต่อยากกุมมือนะครับกุมมือมาดูแอบหลงรักกับวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับรับวาเลนไทน์ดีประมาณนั้น
โอเคขายของเก่ง
โอเคครับ
ขอบคุณครับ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 